เรียบร้อยแล้วบ่
ถวาย พระถวายให้
โอ้โหโยมถวาย
เฮ้ย
พระไปบริจาค
แม่น คือว่าพระถวายเนาะ
เออได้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  พอไปจัก10 นาทีบ่
พอแล้ว บ่ว่าดอกสิจับ10 นาที
แล้วมันจะสัมภาษณ์นู่นแหละ เดี๋ยวจะได้
เปิดภาพขึ้นมาอยู่เซโนพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะอยู่บ้านหลังหนึ่งพี่น้องเนาะซึ่งว่าสาวสุก คือสาวสุกมื้อนี้ทางพระอาจารย์จากฝั่งไทยพี่น้องเนาะครูบาจากฝั่งไทย เพิ่นได้ มาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้มา หาอันนั่นเนาะ สาวทหารว่าซั่นซะ อ่ะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนก่อนพี่น้องเนาะมีภารกิจมื้อนี้เบาลิก็มา ขับรถพา อันครูบาทางฝั่งไทยสององค์สององค์พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นอยากไปเอา เครื่องไปแจกเพิ่นว่าเนาะอยู่อัน อยู่ นำผู้ทุกข์ผู้ยากนะพี่น้องเนาะบ้านนี่ก็เบาลิก็บ่ฮู้กันอยู่ แถวๆโรงหมอ109เนาะพี่ นี่นะเซโนเด้อ นี่แหละเพิ่นก็เลยมาอยู่พี่เพิ่นว่าเห็นในคลิปบ่าวลาวพาเพลินเนาะ ก็เลยมา แล้วก็บ่าวจ้อยแน่ บ่าวลาวแน่พี่น้องเลยเนาะ เอาบ่ หลายยายห้างพี่น้องเนาะ นี่ ไปดีเด้อ ครูบา สององค์ฮะ ถ่ายยังน่ะ สวัสดี
ถ่ายคลิป
เอา โดดก่อนอื่นก็ อันครูบาอันจังหวัดใด
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เบิดสององค์บ่
แม่น
โอ้ดีก็เฮาก็ถาม
จาน
อำเภอดอนตาล
ดอนจานดอน
ดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์
แม่น
ไปเดินทางมาได้จากมื้อแล้วนี่นะ
สองมื้อ
สองมื้อเนาะ2 วัน จุดประสงค์ก็คือสิมาแบบ
แบบมา
อยากเบิ่งสัมผัสตัวจริงวิถีชีวิตบ่
แม่นก็อีกอย่างหนึงก็แบบว่า
มาแต่ของ
เขาอยากทำบุญ
ครับผม
โดยมากอยากทำบุญส่วนมาก อยากได้ซื้อของมาแจกทำบุญ
อ๋อครับครับ
แล้วก็หาสัมผัสวิถี บ้านเมืองเฮา
ครับผมว่ามันสิคล้ายคือกันบ่เนาะ
คล้ายคือกันกับทั้งบ้านบ่
ครับ ครับครับ
ทางคุณมันก็เป็นแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่ง
คนประเพณีเนาะ
ครับผม
บ่คือกัน
มาเบิ่งแล้วรู้สึกว่าคล้ายๆ กัน
ครับ
คล้ายๆ กันครับทางบ้าน ก็คล้ายกันแบบว่ามันไปซื้อข้าวกัน ไปมาหาสู่กัน มันคุยกันได้ง่าย
ครับ
มันเข้าใจง่าย
ภาษาเดียวกันเนาะ
แม่น ภาษาเดียวกัน นี่แหละ แบบว่าวิธีคล้ายๆ กัน ก็แบบนี้ก็บ่ตรงประเด็นปานใด แบบว่ามันมาลำบาก
ครับ
จักหน่อย ได้เฮ็ดสปอร์ตสปายมา
อ๋อ ครับ
มันมาทางลาวเฮา
คือว่าแบบนี้นี่ ครูบาสององค์เฮ็ดพาสปอร์ตบ่ หรือว่า
แม่น บ่ เฮ็ดอัน
บ่ เฮ็ดอันใบ
ใบชั่วคราวไหม
ใบชั่ว
ครับ หนังสือผ่านแดน
แม่น หนังสือผ่านแดนชั่วคราว
ครับ
เออ เอาของไว้เพิ่นได้เด้อ เอาของมา
โอ้ สบายดีอ้าย สบายดีอ้าย ก็บ่จักความเว้ากับครูบาครับ เอาไข่แผงหนึ่งบ่ แล้วก็มาม่าแก๊สหนึ่งบ่ มาข่อยนั่นฮะ จะมา จะตัดเอาเลย
มาม่าบ่
ตัดเอา เฮ้ย ตัดเอาบ่
มันบ่มีแนวตัดนี่
ปลดเอาได้บ่
ปลดเอา
สาวสุกบ่ชื่อเพิ่น สาวสุกผู้สาวทหารได้พี่น้องเอ้ย เออ เจ้าก็ซ้อนกัน ซ้อนใส่กัน โอเค บ่ บ่อัดนะ บ่ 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 เฮาไว้อัดของเฮา หยับไว้เนาะ อัดไว้พี่น้องเอ้ย เออ เอาบ่จอย
เอาไว้ทั้งที่ เดี๋ยวจะจับไป ผ้าด้ามนี่ ผ้าด้าม เดี๋ยวสิไปเอา
ฮะ ผ้าด้ามไปได้นะ หลังรถบ่
เดี๋ยวบ่มีดอก เดี๋ยวสิมา เดี๋ยวมัน
อยู่หลังรถ
เอ้า
จะมายังกันอยู่นี่ นี่นี่นี่
มันยังน่ะ ซองผ้าป่าบ่
บ่
เด้ผ่า ผมบ่เอาผมเว้าหยอกกันซื่อดอก
เดี๋ยวไปยังหลายเถอะเดี๋ยวไปถึงไปยังเดี๋ยวเจ้าของไปใส่เพิ่นเลยเพิ่น
โอ้แพ้ตาโลได้ฮะ
นี่ละ
อันนั้นบ่แพ้ตาอันนั้นบ่
นี่
แพ้ตาโลนะ
นี่เรามีไม่พอคง กับแป้งกับหยังสด
เอ๊ะเนี่ยคือบ่โคกันหั่น
เอาให้เพิ่นลดเอาให้เพิ่นลด
บ่ผมใส่บ่ผ้าดำนี่ผ้านี่ไหม
ผ้าดำบ่เนาะ
นี่ละผ้า
แพ้
แพ้แพ้เอิ้นแพ้บ่
<laughs> อ๋ออ๋อผ้าดำนี่แปลว่าตาหมักด้ามบ่
ตามันได้
โอ้ครับครับครับ กะหน่อยบ่ฮู้เด้ ผ้าห่มบ่น่ะ เฮ้ยมันถึกขี้ฝุ่นมันถึกขี้ฝุ่น
มันก็เอาให้คนเบิดเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
มันบ่คู่กันเด้อ
แม่นๆผมบ่เอาผมเอาก็ได้ ครับครับ
มอบเหล้า
ฮะ
มาบ่ต้องเอาหยังแหม
อากาศดี
อากาศดีๆที่นาที่จะมาใหม่
อ๋อครับ
ไงนี่ก็เอิ้นว่าอากาศดี
ๆโอ้อากาศดีๆผมบ่เข้าใจดอก ผมเข้าใจได้ว่าโอกาสดี
ๆโอกาสดีๆก็เอิ้น
เอาไปไว้ไหนก็ได้
ๆไปรถไว้ที่ใจกันแล้วจึงเอา เราสิจักเพียง
อากาศดี
โพดขอยอ่านได้นี่ เสียตั้งแต่อันย่างมา เออ ฮ้อนแฮงยืนตากแดด แม่นฮ้อน
นี่ยังไม่ได้เกี่ยมพ่อ
ใส่บ่เป็นด้วย
บ่ได้เกี่ยมพ่อกันเลยเฮือนกันนี่แล้วเฮือนกันยังบ่ทันได้แล้วเทื่อ
ใส่เงินบ่เป็น
เงินมันจะเป็นไงบ่เป็นไงบ่เป็น
ลงไป
บ่
บ่บ่บ่ บ่ให้เป็นเก็บไว้ใส่ เอาเงินดวงตาอะไรขนาดนี้ปัจจัยไปช่วยเหลือกัน
เงินที่หลวงตามาเงินบาทมาเลย
เงินบาทเนาะ
เงินบาท
อยากช่วยเหลือเพิ่น
คันอยากช่วยเหลือเพิ่น
ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเฮาเลยแหละเนาะ เอาหลวงตาสิสันเข่าอยู่บ่เพิ่นถามไม่ออกเพิ่นน่ะ สิสันเข่านำเพิ่นเลยบ่ สันยังได้บ่เพิ่นว่าหั่นนะ
บ่เลยได้บ่ฮู้จัก
หรือว่าสิไปสันอยู่ทางนอก นะ
ไปสันอยู่บ่หรือไปสันอยู่อื่น
ยังไงก็ได้
บ่แม่น ป้ามานั่งที่
ไปไม่นั่งกูเอ้ย
นั่งบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นั่งเลยนั่งเลย
อนุญาตถ่ายกล้องเด้อ
นั่งบ่เป็นหยังดอก
ถ่ายกล้องถ่ายกล้อง
นั่งเป็นผู้ลูกทาง
มันแบบเพิ่นก็อันนั้นเนาะ
ถ่ายกล้องไป เรียบร้อยแล้วบ่
โดยโดย
ถวาย พระถวายให้
โอ้โห โยมถวาย
เฮ้ย
พระให้บริจาค
แม่น <laughs> คือว่าพระถวายเนาะ
นี่จำมันนี่ได้บ่
เออได้ได้
จำมัน
พอไปจัก10 นาทีบ่
พอแล้ว บ่ว่าดอกสิจับ10 นาที
แล้วถ้าจะสัมภาษณ์นั่นแหละเอาเด็กแสดง ครับวันนี้แม่ตั้งใจเนี่ย ลูกตาว่าก็ตั้งใจติดตั้งจิตตั้งใจมาแต่ ประเทศไทย ขอบุญบารมี
มาไกลพอสมควรเนาะ
ประเทศลาวขอให้ อายุหลวงตาหรือญาเนาะ
เดิน
ให้อยู่ดีมีแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะเด้อทั้งหลาย
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
มื้อนี้ก็เนาะเพิ่นก็ได้มาฮอดอันบ้านแล้วก็แบบมาแบบบ่ได้ตั้งใจเลยทางนี้ก็ยังบ่ได้เกียมหยังเลย เพิ่นมาฮอดก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนขอให้แข็งแรงเด้อทั้งสององค์เลยเด้อสาธุ
สาธุ ต้อนรับดีเด้อ
ต้อนรับอย่างอุ่นๆเด้อ
บอกก็ทุกคนก็บ่ได้บอกบ่าวลาวเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเออมี FC สิมาอีหยังหั้นนะ ทางพวกเขาน้อยก็ยังบ่ฮู้อีสังเลย
มาตามกวนนี่บาทที่นี่โทรหากับบอเห็นจักคน กลับไปใหม่เด้นี่มาใหม่เด้นี่ ไปนอนอยู่นคร กลับไปนอนนครพนม
หลุดแล้ว
จังมาใหม่
กลับมาอีกเทื่อนี้เทื่อที่สอง
แม่น ที่สอง
สองกันเลย
คือว่าตั้งใจเต็มที่แล้ว ตั้งใจมาแล้ว
สาธุขน้อยก็มีบุญเป็นอัน
เออบุญหลายบุญหลายบุญหลาย
สาธุ
โดย
บ่เคยมีผ่าเลยว่ามีหยังเพิ่นมานี่ทางนี้ก็บ่ฮู้แน่หั้นนะว่าเออแล้วพอดีทางบ่าวลาวเพิ่นก็โทรถาม
เห็นภาพบ่าวเล่าวคนออกไปก็เลย คือ อยาก ในใจเนี่ยคืออยากมาอีกจะ หลายปีละบ่ได้มาส่วนมากจะเอาเงินมา ไปถามเขาก่อนว่า ฮอดบางคนก็ฮอดบางคนก็ว่าบ่ฮอดแต่คนไปจังใดมาจังใด
อ๋อ
ก็เลยอยากมาตัวเองที่นี่
แม่น
ได้เห็นตัวเองจังสิสบายดี
ครับครับ
สบายใจดี
สบายใจไปเห็นมอมละ
มาบริจาคเองแบบนี้เลยเนาะ
แม่นนี่แหละตั้งใจ
นี่แหละ ดีที่สุดแล้วคือมาบริจาคเอง
ผู้นั้นไปถามเพราะว่าให้ไปล่ะให้แล้วโทรมาถามท่านพี่ว่าเงินมันมา มันไปค้างอยู่ใส่เงิน มันเป็นแบบนั้นนี่จังว่าโอ้ยบ่ได้อย่างเดียวนี่เอาไว้ตั้งใจไหมนั่นแหละ ตั้งใจจะปีกายนี่เราก็ได้มา
มาปีนี้เพิ่นมาถ่ายอันถ่ายปีสำเนาะอันนี้ก็เดือนเท่าไหร่เดือน12แล้วเนาะอันนี้
แม่แล้วที่หาที่หู
เออก็มาช่วงนี้แหละเพราะว่าช่วงนั้นมัน หลวงตามันยาก
แม่
ตอนนี้ก็ จากนี้ไปก็สิไปบ้านพ่อ ยากอีกแล้ว
แม่แหละ
มันก็บ่ได้หลายวัน
โดย
แต่อาจารย์อยู่ผู้ปกครองเนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้ไปโดน อย่างนั้นก็สิประมาณอยู่2 คืนหรือ3 คืนหรือบางทีติดลมไปยังขาขึ้นก็บ่เป็นหยัง <laughs> มันบอกบ่ถึงเลย มันบอกว่าได้แล้วเนาะ ติดลมเองเลย
ครับ
อาจารย์ต้องขออภัยไว้ก่อนจังซี่ว่า
ขออภัยไว้ก่อน
ขออภัยไว้ก่อน
นี่แหละ คนอยู่บ่อนเซาก็ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่มีหยัง
เลย บ่ได้มีหยัง
บ่อนนั่งบ่อนอยู่ก็
ขอโทษนำ บ่สะดวก
บ่สะดวกแน่
แม่น
โดย
ขออภัยนะ
ทุกข์ยากขาดเขินนี่แหละ
ถ้าปีหน้า ถ้าว่างๆ ก็จั่ง ก็คือสิฟื้นฟูขึ้นมาแน่ อันนี้ฮะก็ตั้งหลักตั้งฐาน
ปีหน้าก็ฮอดแล้วเด้ มันวันที่ 6 ที่ 7 แหละ
ทางเบิ่งก่อน อันนี้ฮะก็แบบ ฮะก็ไปๆ มาๆ ได้ ฮะก็ส่ำนี้แต่ก็ยัง
ไปทำงานได้
ข้างในก็แบบเป็นราชการนี่แหละ หากะเข้าเลยนะ เพราะว่าหาเฮ็ดเวียกหลาย หลายหม่องหลายบ่อน แล้วก็มันบ่ได้เข้า แล้วก็ตั้งหลักเก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็เฮ็ดเป็นทหาร หากะสิมีเงินก็หากะโมะใส่นะ แบบว่าเฮาเข้าเฮาต้องได้เสียเงินอยู่แล้วหั้นนะ แล้วก็หาเป็นอันราชการเป็นทหารนี่แหละ แล้วก็พอหากะเงินตาเฮ็ดบ้านเฮ็ดฮั้วนี่หากะแล้ว เดี๋ยวยังเฮ็ดเฮือนให้งามๆ
ใจมุ่งมั่นเติบเนาะ โอ้ เป็นทหารใจสู้เด้ <laughs> ใจบ่สู้เป็นทหารบ่ได้เด้
ธรรมชาติแต่กี้เฮือนหลังน้อยๆ หนึ่งจนเอาไม้ค้ำเด้ เฮือนหลังน้อยๆ จนมันสิล้มแล้วจนเอาไม้ค้ำ อันนี้แหละบ่ได้แล้วว่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องหาเงินหาอิหยังคักแน่ แล้วก็บัดนี้แหละ เป็นทหารแล้วก็หาเงินได้แล้วก็เอาเงินก้อนหั้นน่ะเข้าทหาร สมัครเข้าทหาร แล้วพอเข้าทหารแล้วบัดนี้ก็ได้เงินเดือนเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย แล้วก็ทอนไว้ แล้วก็เฮ็ดฮั้วบ้าน แต่กี้บ่มีฮั้วบ้าน แต่กี้เฮือนอันขะน้อยน่ะหลังน้อยๆ นี่ส่ำก็สิใหญ่กว่า
อยู่แถวนั้น
แหละ อยู่วางอันวางข้างอันต้นอันดอกดาวเรืองหั้นแหละ แล้วทีนี้ก็จนเอาไม้ค้ำ โอ้ บ่ได้แล้วก็จนไห้ ไผมาก็อายหมู่อายคู่ แล้วก็ตั้งใจตัดสินใจหาเงินเข้าทหาร แล้วก็ได้เงินเดือนแล้วก็ทอนไว้ หาก็สิได้ส่ำนี้แหละ
แม่ลูกเต้าเป็นไง
บ่มี อันยังบ่ทันได้สร้างครอบครัว
บ่ทันได้สร้างครอบครัวอยู่
จ้า บ่ทันได้สร้างครอบครัว
ลูกข้อยนี่แหละ ต่าง
แม่
จักปีแล้ว
น้อย 30 ปีแล้ว 30 ปีแหละ บัดนี้แหละ มีน้องสาวผู้หนึ่ง แล้วก็น้องชายผู้หนึ่ง น้องชายเพิ่นก็เป็นทหาร น้องสาวเพิ่นก็เป็นทหาร
น้องสาวแหละผู้นุ่งชุดลายอย่างเงี้ย
เป็นทหารแล้วก็พากันเก็บเงินเฮ็ด หาก็ได้มาเถิงส่ำนี้แหละ หาก็ได้บ้านหนึ่ง จะเฮ็ดให้มันสวยงามอีกแหละ ถ้ารอฟังเบิ่งอีก
ดีดอก ดี ใจสีอยู่ แต่ทางบ้านช่องก็ดี มันอยู่ในเขตเมืองเลยบ่
อันนี้ก็มันแม่นเขตเมืองกัน แต่ว่ามันตัวเมืองน้อยๆ คือตัวเมืองใหญ่คืออยู่แถวสวรรค์
ไปใช้ครูบา
บ่ได้ไปไส เบิ่งสภาพ
เบิ่ง
ทางน้องตาเพิ่นก็แม่น พาเพิ่นไปได้
น้องตา น้องตาอยู่
ສົມຄວນຢູ່ ດິນລາວກວ້າງຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າລາວກຳລັງຕັ້ງຫຼັກປັກຖານ. ແລ້ວລາວຢູ່ກັນຈັກຄົນນະຄັບ? ຂ້ານ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ໄດ໋.
คน
ສາມຄົນ. ໃຜແນ່ນະ? ມີນ້ອງ
น้องสอง
ຖ້າພໍ່ລາວ
แล้วพ่อแม่ที่ พ่อแม่เพิ่นก็อยู่ มีพ่อแม่
ແມ່ເພິ່ນບໍ່ນະ?
แม่น
ແມ່ເພິ່ນ ແລ້ວຖ້າພໍ່ເພິ່ນເດ?
พ่อเพิ่นอยู่เฮือน
อ๋อ ครับ ນີ້ມີໜອງສະພ້ອມເນາະ.
เบิ่งสถานที่ก่อน สิกล้าบ่
ບໍ່ຫຍັງ
โอ้ย
ຄັບ.
ນ້ອງໂກະບໍ່ ນ້ອງຕາກັນໃນຄລິບຄືກັນ.
ກໍບໍ່ຢາກ
ລາວກໍຜູ້ງາມຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ງາມກວ່າຢູ່ໃນຄລິບເດ້.
ຫັ້ນເດ.
ງາມກວ່າໃນຄລິບ ໃນຄລິບກໍດຳຈັກໜ້ອຍ.
ໄປໆ ນິມົນນັ່ງ ນິມົນນັ່ງ.
ໃສ່ຄລິບບໍ່?
ນັ່ງກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ເລາະເບິ່ງສະຖານທີ່ບ້ານຊ່ອງຊື່ໆດອກ.
ກໍດີແຫຼະ ມີເພິ່ນຊົມເພິ່ນມາເບິ່ງແດ່.
ອໍ
ຕວດຕ້ອງຮຽບຮ້ອຍ ຕ້ອງໄປໃສມາໃສຕ້ອງບໍ່ຕວດບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແມ່ນ ອັນນັ້ນແຫຼະຄົນລະອຽດ.
ນີ້ບາດທີ່ນີ້ ຖ້າເຮົາຖ່າຍພາບຈັ່ງຊີ້ ທາງບ້ານແມ່ອອກເຂົາກໍຢາກເບິ່ງ ເຂົາກໍຕ້ອງເປີດໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໄປໃສຄືບໍ່ເຫັນ?
ແມ່ນ.
ຢູ່ໃສ ໄປໃສ?
ບໍ່ ໂທລະສັບຫຼວງຕາຖ່າຍແລ້ວບໍ່?
ຖ່າຍແລ້ວ.
ຖ່າຍໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ແມ່ນ ອັນນີ້ເພິ່ນຖ່າຍຢູ່ ດຽວເພິ່ນຖ່າຍ.
ຖ້າຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ອັນຄູບານີ້ເອົາລາຍເອົາຫຍັງເພິ່ນໄວ້
ເອົາເບີໂທ
ເທື່ອ ລາງເທື່ອອັນມີຢາກຝາກນັ້ນຝາກນີ້ ເຄື່ອງຂອງເສື້ອຜ້າໜ້າແພ ສົມມຸດວ່າມາໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເບີໂທ
ກໍຢາກຝາກ
ເພື່ອແບ່ງປັນ
ຢູ່ໃນກິນແບ່ງປັນ.
ເບີລາວແລ້ວຢູ່ນີ້ ໂທໄດ້ເບິດເອົາ.
ໂດຍ.
ຊື້ແລງວັນ ອັນ ຍັງຕຳຫຼວດຢູ່ຫັ້ນບໍ່? ໂອ້ ຕຽມພ້ອມຕົວນີ້ວ່າຊັ້ນ ໂອ້ຍ ກໍຕຽມພ້ອມຕົວນັ້ນມາ ທີ່ຊິໄປຕຽມພ້ອມໄດ້ວະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຄືເຂົາຖືກອັນຄົນຂີ້ຕົວະອັນຂາຍປາທ່ອງໂກໃຫ້ບໍ່?
ອ້າວ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນ.
ປາທ່ອງໂກ
ຢ່າວ່າເພິ່ນເຖາະ.
ຢ່າວ່າເພິ່ນເຖາະ.
ແຕ່ມື້ ແຕ່ມາມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໃຫ້ຜູ້ອັນໄປຢູ່ໂຮງແຮມ ໃຫ້ເທົ່າໃດ?
ເບີຂ້ານ້ອຍເດີ.
ເງິນເບີ 100
020.
ດຽວໆ ກຳລັງຄ້າງອອກຢູ່ ເພື່ອນຢູ່ເດ້ ຢາກມາໂກຈັກໜ້ອຍຢູ່ ດຽວຝາກ ທີ່ບໍ່ຂຶ້ນເລີຍ.
ຈົດໄດ້ບໍ່?
ເປັນກົດຢູ່ບໍ່?
ກົດໃຫ້ເພິ່ນ
ໄດ້ ໄດ້.
ເພິ່ນກົດເອງໂລດນະ ມັນຈະຮອດ
020
98
98
521
521
953
953.
ຈ້າ.
บ้า เบิ่งสิเลขสิออกตัวนี้ มันมักแท้
953
953 คือมักแท้อยู่ โอ้
53 นี่
เขาบ่ถูกต้องบ่
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
บ่โทรโลด โทรเบิ่งดูบาดนี้
นี่แหละโทรแล้ว
โดย
เข้าไป โอ้ นั่นเลย
เอ้า พอดีคนถึก พอดีคนถึกปุ่มวางเลย ขอไป ติดแล้ว ติดแล้ว ได้แล้วจ้า
มานี่ ถ่ายในบ้าน ถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เออ ถ่ายรูปไปก่อนเด้อ
น้อยนั่งอยู่นี่ก็ได้
โดย
นั่งนั่นแหละ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเมือให้ญาติโยมเบิ่ง
ญาติโยมต้องเบิ่งนำ
จับได้บ่
เออ จับได้ ไปมอบให้เด้ มอบให้แล้ว
นี่ครับพี่น้องเนาะ ครูบาเพิ่น ครูบาเพิ่นก็บุกมาหาถึงที่พี่น้องเนาะ จังใดก็คลิปนี้บ่าวลิก็สิขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์จักหน่อยพี่น้อง
โอ้ย บุญหอดยอดถึงหน่อย
สาธุ วางลูกวาง ขับหน้าผู้หลังทั้งเพิ่นทั้งตู้ เพื่อได้เป็นพี่เป็นน้อง
โอ้ย ก็นั่นละ ก็อยากได้เบอร์โทร ก็อยากได้พี่เป็นพี่เป็นน้องกัน
พี่เป็นน้องกันอยู่อย่างเนาะ
โอ้ย แฮงดีใจเลย
โอเค ท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้เนาะ จังใดก็ทางคลิปนี้บ่าวลิก็สิได้ขอตัวก่อนพี่น้องเนาะ สิให้ครูบาเพิ่นลมกันกับอันนั้นเนาะ กับอันแม่ออกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมกันเป็นพี่เป็นน้องกัน ฮักแพงกัน ครูบากันเนาะ เป็นจังใดก็ได้พี่น้อง